สนใจนะ ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกๆด้าน เพราะเด็กใช้เวลาอยู่ในสถานศึกษาเพียง1 ใน 3ของเวลาที่เด็กอยู่กับครอบครัว ดังนั้นการพัฒนาบทบาทของผู้ปกครองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเสริมประสบการณ์และพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้เด็กจะเข้าโรงเรียนแล้วก็ตาม แต่บ้านก็ยังคงเป็นสิ่งแวดล้อมสำคัญและมีอิทธิพลค่ะ วิธีปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice เรื่องกลวิธีส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้ Parrot Design Process ร่วมกับสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่และแผนการจัดประสบการณ์ที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา ดำเนินการตามขั้นตอนโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้น plan หรือขั้นวางแผน จากแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ของนโยบายคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัย ในยุทธศาสตร์ที่ 2 กล่าวไว้ว่าการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว ในการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ที่มีเป้าประสงค์ให้พ่อแม่ผู้ปกครองและครอบครัว มีทักษะความเป็นพ่อแม่ สามารถดูแลพัฒนาและคุ้มครองสิทธิเด็ก และให้หญิงวัยเจริญพันธุ์และครอบครัวได้รับความรู้ และการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์เป็นที่มาของการวางแผนร่วมกัน เพื่อให้ได้กลวิธีหรือแนวทาง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย งานร่วมกันโดยอาศัยภาคีเครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูปฐมวัย และตัวแทนผู้ปกครอง โดยใช้กิจกรรมการประชุม เพื่อกำหนดไทม์ไลน์และสร้างความเข้าใจ ร่วมกันถึงแนวทางและกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในระดับชั้นเรียน ผ่านแผนการจัดประสบการณ์ที่มีสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่ ในการจัดประสบการณ์ที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา ขั้นดูหรือขั้นปฏิบัติ การพัฒนาวิธีปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice เรื่องกลวิธีส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้ Parrot Design Process ร่วมกับสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่ และแผนการจัดประสบการณ์ที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา ในขั้นนี้แบ่งการปฏิบัติออกเป็น2ขั้นตอนย่อย คือ D1 ร่วมกันจัดทำสื่อประกอบการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 2 โดยมีภาคีเครือข่ายจากตัวแทนผู้ปกครองในชั้นเรียนร่วมกันประดิษฐ์ตามแผนดำเนินงานที่ทำไว้ในขั้นการวางแผน ได้สื่อที่มีชื่อชุดว่าสื่อกล่องมหัศจรรย์และกระดานแผนผังจากพ่อครูแม่ครู เพื่อใช้ประกอบการจัดประสบการณ์ในแผนที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา D2 เป็นขั้นการนำสื่อประกอบการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ชื่อ สื่อชุดกล่องมหัศจรรย์และกระดานแผนผัง จากพ่อแม่ พ่อครูแม่ครู ในแผนที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา พ่อครูแม่ครูจะได้แสดงบทบาทเป็นผู้ช่วย ตามองค์ประกอบของแผนการจัดประสบการณ์ที่ครูได้ออกแบบไว้ ขั้นเช็คหรือตรวจสอบ หลังจากที่ได้นำชุดสื่อกล่องมหัศจรรย์และกระดานแผนผังจากพ่อครูแม่ครูไปใช้ ประกอบการจัดประสบการณ์ในแผนที่ 14 หน่วยชุมชนของเราแล้ว จะมีขั้นตอนการเช็คหรือการตรวจสอบ โดยนำผลการประเมิน แผนการจัดประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย ผลการสังเกตพฤติกรรม มาพิจารณาร่วมกับผลประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ที่มีต่อกลวิธีส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้ Parrot Design Process ร่วมกับสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่ และแผนการจัดประสบการณ์ที่ 14 หน่วยชุมชนของเรา เพื่อให้ทราบถึงจุดเด่น และประเด็นที่ควรปรับปรุงหรือพัฒนาของสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่ ที่ใช้ร่วมกับแผนการจัดประสบการณ์ ขั้นแอคหรือขั้นปรับปรุง เมื่อครูทราบถึงจุดเด่นและประเด็นที่ควรปรับปรุงหรือพัฒนาของสื่อสร้างสรรค์พลังพ่อแม่ ที่ใช้ร่วมกับแผนการจัดประสบการณ์แล้ว ก็จะนำทั้งชุดสื่อกล่องมหัศจรรย์และกระดานแผนผัง จากพ่อครูแม่ครูและแผนการจัดประสบการณ์ มาปรับปรุงและพัฒนาผ่านกิจกรรม ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC โดยมีผู้บริหาร คณะครูปฐมวัย และครูฝ่ายวิชาการร่วมกันวิเคราะห์ ผลลัพธ์ที่ได้จากผลการประเมิน แผนการจัดประสบการณ์ ผลการสังเกตพฤติกรรม และผลประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองเด็กปฐมวัย เพื่อพัฒนาสื่อและแผนการจัดประสบการณ์ ของในหน่วยอื่น ๆ ให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยได้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง
น้องซีไปทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะครูดิไปทบทวน1 ถึง 10นะค่ะ หากครอบครัวให้ความอบอุ่นและสามารถอบรมเลี้ยงดูเด็กได้อย่างถูกต้อง อนาคตของเด็กก็จะแจ่มใสและมีผลต่อทัศนคติของเด็กด้วย ผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีความสนใจในการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น การที่ผู้ปกครองมีปฏิสัมพันธ์กับเด็ก ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ กับเด็ก จะทำให้เด็กมีระดับสติปัญญาที่สูงขึ้น เพราะเด็กจะได้รับการกระตุ้นและได้รับการแก้ปัญหาต่างๆ โดยมีผู้ปกครองคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ